ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาขับรถทัวร์หาสมุนไพรนะครับ ขับรถตามหาสมุนไพรบริเวณข้างทางบริเวณป่าทามป่าเต็งรังนะครับแล้วก็ป่าโคกผมจะไปหลายป่ามากๆคุณผู้ชมวันนี้มาคนเดียวนะครับวันนี้เรามาเจอสมุนไพรตัวหนึ่งที่เจอแล้วอยากถ่ายมากๆเพราะว่าต้นมันสวยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมเขาคล้ายๆทวงคืนพื้นที่เขาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าสมุนไพรต้นนี้คือต้นอะไรขึ้นสวยมากเหมือนต้นคริสต์มาสมากๆครับไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นลิเภานะครับ หรือว่าหญ้าลิเภาที่เรารู้จักกันนะนี่นะครับคุณผู้ชมทำไมผมถึงอยากถ่ายคุณผู้ชมดู เขาทวงคืนพื้นที่เขานะครับส่วนใหญ่เขาจะอยู่ตามป่าริมน้ำที่ชุ่มชื่นนะครับคุณผู้ชมแล้วทีนี้ชาวบ้านเขามาปลูกต้นยูคา ใส่นะครับ แล้วตัดออกเหลือแต่ต้นเล็กๆหรือว่ายังไม่ตัดยังไม่แน่ใจแต่มันไม่โตนะครับเพราะว่ามันชื้นเกินไปพื้นที่มันชุ่มน้ำเกินไปนะครับ ต้นลิเภาเขาก็เลยทวงคืนพื้นที่เขานะครับเพราะว่าปกติแล้วจะเป็นพื้นที่ของต้นลิเภานะต้นลิเภาจะชอบขึ้นมากๆเลย นี่นะครับ มีแต่ต้นลิเภาสวยๆทั้งนั้นเลย ต้นลิเภาเป็นยาสมุนไพรด้วยนะคุณผู้ชมนะแถมปัจจุบันก็ เราก็รู้จักกันดีในการเอานี่นะครับเถาของเขาเอาไปทำเป็นเครื่องจักสานนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนมา เดินไปดูข้างในกัน นี่นะครับต้นนี้ก็สวยเหมือนกัน มีแต่ต้นสวยๆทั้งนั้นเลยตรงนู้นยิ่งสวยครับคุณผู้ชม นะเรามาดูสรรพคุณกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ ใคร เคยเห็นแต่ไม่รู้จักชื่อนะครับก็ ควรจะเรียนรู้ไว้นะครับมันมีสายพันธุ์หลายสายพันธุ์อยู่นะทางภาคใต้ใบก็จะยาวกว่านี้แต่ตัวนี้ อยู่ทางภาคอีสานนะครับจะเป็นพันธุ์ใบ เล็กๆแบบนี้นะครับ ใบจะไม่ใหญ่มาก สรรพคุณของลิเภานะครับคุณผู้ชม ทางภาคเหนือชาวเผ่าอีก้อนะครับ ใช้ทั้งต้นเป็นยาแก้ไอ แก้เสียงแหบ ขับเสมหะ และแก้ร้อนในนะครับ โดยใช้ทั้งต้นทั้งต้นก็ทั้งรากทั้งใบ ทั้งเถานะครับ ทั้งดอกทั้งผล แต่มันไม่มีนะ ช่วงนี้ยังไม่ออกดอก สรรพคุณต่อมาราก และเหง้าของเขาเอามาต้มน้ำดื่มนะครับ แก้ปัสสาวะพิการ ปัสสาวะพิการก็ได้แก่คนปัสสาวะกระปิบกระปอย ปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะมีกลิ่น ปัสสาวะมีสีแดงนะครับ แล้วก็แก้นิ่วในไตด้วย ช่วยขับนิ่วในไตได้ด้วยนะครับ โดยใช้รากและเหง้านะ ตัวนี้ยังแก้อาการตกเลือดในปัสสาวะด้วยคนที่ปัสสาวะมาเป็นเลือดสดๆนะครับ หรือคนมีปัสสาวะสีเหลืองมีกลิ่นนะครับคุณผู้ชม อันนี้เอาไปต้มได้นะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าหลายๆคนนะ ไม่ว่าจะเกิดจากการบริโภคหรือว่าโรคประจำตัวต่างๆ การ ดื่ม การใช้ชีวิตประจำวันในการกินอาหารต่างๆนะครับ สังเกตดูดีๆเวลาเราไม่สบาย ปัสสาวะเราจะมีกลิ่นนะครับ ปัสสาวะเราจะมีกลิ่นอันดับแรกเลย นี่นะครับ รากของเขานะครับ ยังเอามาต้มแก้โรคริดสีดวงทวารได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใบของเขายังใช้เป็นยาพอกฝี แก้โรคหัดแก้ผื่นแดงนะครับ เอามาตำพอกได้เลยนะครับ ใบแบบนี้เอามาตำพอกได้เลย แล้วก็ใบของเขายังเอามาตำพอกแผลสดห้ามเลือด ช่วยให้แผลหายและแห้งเร็วขึ้นนะครับ ถ้าใครที่เข้าปากนะครับคุณผู้ชม แล้วโดนมีดบาดหรือว่าของมีคมบาดนะครับ หรือว่าเหยียบเข้ากับน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ย สามารถเอามาตำพอกได้เลยนะครับ ตัวนี้ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ห้ามเลือดได้เป็นอย่างดี หรือว่าคนที่โดนงูกัด งูเห่ากัด งูมีพิษกัดนะครับ สัตว์มีพิษกัด ก็สามารถเอาไปตำพอกได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันช่วยดูดพิษได้ด้วย นอกจากนี้นะครับ ในตำราอีสานจะใช้เถาของเขานะครับ เข้าตำรับยาแก้นกเขาไม่ขันสำหรับผู้ชายนะครับ ผู้ชายที่นกเขาไม่ขัน ก็ใช้เถาของเขาไปต้มดื่มได้เลยนะครับ เถาที่มีใบติดด้วยอย่างนี้นะครับ เอาไปต้มน้ำดื่มได้แก้นกเขาไม่ขันได้ครับผม แล้วก็คนที่เป็นฝีนะครับ ก็สามารถเอาไปตำพอกได้เหมือนกัน ช่วยให้ฝีแห้งเร็วขึ้นนะครับ โดยเฉพาะฝีฝักบัวนะครับ คุณผู้ชม โอ้ครับ มีแต่ลิเภาทั้งนั้นเลย เหมือนเขาทวงคืนพื้นที่เขานะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะคุณผู้ชมนะ ดูครับสังเกตดีๆ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำทั้งหมดเลย ถ้าใครมีนะครับ หรือว่า พอเจอ พอหาได้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะ ข้อห้ามไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่เขาเอาไปทดลองในหนูนะครับ ว่าถ้ากินในปริมาณเยอะเกินไป อาจจะทำให้มีบุตรยากแค่นั้นสำหรับผู้ชาย นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับต้นลิเภาของเรานะครับ หรือว่าเราคุ้นชื่อกันในหญ้าลิเภานะครับ เรียกได้หลายชื่อมากๆ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์มากๆนะครับ ส่วนใหญ่ทางภาคอีสานก็จะเป็นสายพันธุ์นี้นะคุณผู้ชมนะ จะอยู่ตามป่าชุ่มน้ำป่าริมน้ำนะครับ ป่าทาม คนอีสานจะเรียกว่าป่าทามนั่นเอง ก่อนจากกันก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับต้นลิเภาสวยๆของเราครับ สวัสดีครับ